สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในคลิปคำใบ้และเบาะแสโคลาโบครั้งที่3นะครับมาขยี้กันต่อนะเป็นการให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับตีความต้องตีความคำใบ้นะเพราะว่ามีหลายคนครับตีความแบบเละเทะเลยนะครับในบางคำใบ้นะเรียกได้ว่าหลุดโลกไปพอสมควรนะเดี๋ยวคลิปนี้ก็มาอธิบายเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ให้เบาะแสเพิ่มเติมกันอีกเล็กน้อยนะครับ ซึ่งเน้นย้ำก่อนนะครับว่าผมยังไม่รู้เฉลยจริงๆนะครับแต่ว่าจากคำใบ้ นะครับแล้วก็ข้อมูลลึกลับที่ได้มาเนี่ยผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องนี้แบบ 100% เลยนะเพราะว่าคำใบ้คือถูกทุกข้อจริงๆประกอบกับข้อมูลที่ผมได้มาเป็นพิเศษเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยน่าจะเป็นเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะเพียงแต่ว่ามันติดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับก็คือ แนวเนี้ย ก็คือแนวจ้ำใช้คำนี้เลย โอ้อันนี้คือถือว่าใบ้พิเศษแล้วนะถือว่าแนวจ้ำเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวจ้ำอยู่เหมือนกันนะ ค่อนข้างจะมายากอยู่เหมือนกันแต่ต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นแบบดังหนักมากต้องใช้คำนี้นะแต่เรื่องของความดังมันเป็นดราม่าโดยตลอดครับเอาเป็นว่ายังไม่ต้องสนใจว่าแบบเฮ้ยมันดังมากดังน้อยดังที่ไหนนะครับเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันนะครับ โอเคครับตรงนี้ก่อนนิดนึงคือผมตั้งทีมเอาไว้อย่างเงี้ยคนก็คิดว่าอันนี้มันคือคำใบ้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับอันนี้คือ Ranger ที่มาในปีนี้นะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคำใบ้แต่อย่างใดนะครับก่อนอื่นผมขอโปรโมทร้านซื้อขายดีเกม Ranger ก่อนนะครับผู้เล่นนี่กลับมาเล่นกันเยอะมากเดี๋ยวเดือนหน้าอีกเผลอๆนะครับกลับมาเล่นกันเพียบนะใครไม่มี ID เล่นครับผมขอแนะนำ TKrangers อยากได้ ID ตึงๆต้องนึกถึง TKrangers ครับไม่มี ID เล่นนะ ID สะอาดแกะกล่องใช้งานได้เลยครับโคลาโบที่มาเล่นกันไม่ทันอยากได้แล้วก็ยังเก่งครับไปหาดูได้เลยนะแสงมืดตึงๆเกียร์โดนแน่นอนต้องรีบไปจัดเลยนะครับส่วนใครที่แบบไม่ไหวและไม่อยากเล่นอยากจะขาย ID สวย ID ผูกลายนะครับแล้วก็ราคาร้อนก็สามารถที่จะทักแชทไปขายได้เช่นเดียวกันนะครับฝากกด ถูกใจกดติดตามเพจด้วยมีกิจกรรมดีๆอยู่ตลอดนะที่เพจ TKrangers นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะ TKrangers อยากได้ ID ตึงๆต้องนึกถึง TKrangers นะครับถ้าทักแชทเพจแล้วเงียบก็ add ไลน์ไปหนึ่งช่องทางนะ TKrangers 99ช่วงนี้คือผู้เล่นกลับมาจากซีซั่นแรกๆเนี่ยเยอะมากหรือบางคนอาจจะแบบว่า เล่นช่วงปีที่4ปีที่5ก็หายไปหลายปีเหมือนกันเกมถือว่าแบบ เหมือนเป็นเกมใหม่แล้วว่าเอาตรงๆนะแล้วก็ด้วยโคลาโบเนี่ยแหละที่ดึงผู้เล่นนะครับทั้งผู้เล่นเก่าแล้วก็ผู้เล่นใหม่เนี่ยเข้าสู่เกมค่อนข้างจะเยอะมากพอสมควรนะครับ อ่ะคำใบ้นะโอเค ย้อนคำใบ้แล้วเดี๋ยวขยายความไปเลยทีเดียวนะครับคำใบ้ครั้งหนึ่งนะ หนึ่งนะครับเรื่องนี้ เป็นอนิเมะ ที่ต้นฉบับมาจากมังงะ อันนี้มีคนไม่รู้มาเถียงผมเยอะมากเลยนะครับคือส่วนใหญ่อนิเมะเนี่ยมันต้องมาจากมังงะอยู่แล้วแต่บางเรื่องเนี่ยมันเริ่มจาก light novel ก็คือเป็นนวนิยายมีแต่เขียนอย่างเดียวภาพนี่แทบจะไม่มีเลยนะครับคือบางเรื่องมันเริ่มจาก light novel ก็คือนวนิยายแล้วก็เอามาทำเป็นมังงะแล้วมังงะก็มาเป็นอนิเมะแต่บางเรื่องไม่ได้เริ่มต้นจากนวนิยายเขาเริ่มจากมังงะเลยซึ่งเรื่องนี้เป็นอนิเมะที่เริ่มต้นจากมังงะนะครับแล้วก็ไม่ได้ rerun นะเพราะว่าบอกไปแล้วว่าปีนี้ rerun 2เรื่องมาครบไปแล้วครับก็คือสลาม2นะครับแล้วก็คนชนเทพ2นะครับเรื่องนี้เป็นแนวต่อสู้แฟนตาซี นะครับก็ยังถือว่ากว้างๆอยู่นะ ต่อมาข้อที่2นะครับเรื่องนี้หาดูได้จากหลายแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งในไทยคือหาดูได้เยอะจริงๆเพราะว่าเรื่องถือว่าค่อนข้างจะนานอยู่ใช้คำว่าก็นานอยู่ก็เลยเรียกได้ว่าหาดูได้จากหลายสตรีมมิ่งในไทยนะครับแล้วก็มีพากย์ไทยด้วยเรื่องนี้มีพากย์ไทยนะหนึ่งในนั้น Netflix นะครับต่อมาข้อที่3มีสัตว์เลี้ยงประจำกลุ่มคือตรงนี้ผมดูจากโอ้โหกลุ่มไลน์ต่างๆตามเพจต่างๆนะครับก็ตีกันเยอะแยะมากมายครับ คือคำว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าไอ้จะต้องเป็นแค่หมาเป็นแมวเป็นนกเป็นเลี้ยงเป็นสัตว์ที่แบบเขาเลี้ยงกันทั่วไปไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะใช้คำนี้ดีกว่าจะได้เข้าใจตรงกันครับใช้คำว่าเป็นสัตว์ที่เลี้ยงประจำกลุ่มดีกว่า ใช้คำว่าเป็นสัตว์เลยอย่าใช้คำว่าเป็นสัตว์เลี้ยงเพราะว่าคำใบ้จากทางการเขาจะแบบว่า เดี๋ยวทำให้เรางงไงเพราะว่าบางทีอาจจะแบบเป็นไดโนเสาร์เป็นจระเข้อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคือใช้คำว่าเป็นสัตว์ที่เลี้ยงประจำกลุ่มซึ่งค่อนข้างจะชัดเลยเรื่องนี้ชัดเลยนะครับ คือถ้าไป search หาเนี่ยมันเด้งขึ้นมาเลย ลองไป search หาดูนะครับ พิมพ์ชื่อเรื่องนี้นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าสัตว์เลี้ยงมันเด้งขึ้นมาเลยนะนะครับว่าค่อนข้างจะชัดเรียกได้ว่าไม่ได้บิดไม่ได้เบี้ยวเลยเรื่องนี้ถือว่าค่อนข้างชัดครับว่าเป็นสัตว์ที่เลี้ยงอยู่ประจำกลุ่มนะครับ ต่อมาครับข้อที่4นะครับ ใส่กระโปรงมากกว่า1คนใช่ไหม อันนี้คือบอกเลยว่าเป็นผู้หญิงมีผู้หญิงมากกว่า1คนแต่โอ้โหผู้หญิงหมดเลยก็ได้นะเพราะว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เพราะว่าคำใบ้เนี่ยเขาไม่ได้ใบ้มาว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแบบชายล้วนหญิงล้วนชายหญิงเขาใบ้มาว่าใส่กระโปรงมากกว่า1คนเรื่องนี้อาจจะหญิงล้วนก็ได้ไหมเพราะบอกเลยว่าใส่กระโปรงเนี่ยเขาหมายถึงผู้หญิงเรียกได้ว่ามีผู้หญิงมากกว่า1คนนะครับ อันนี้ยังติดอยู่นะเพราะว่าเดี๋ยวคำใบ้จะทำต่อเนื่องครับยาวๆเลยนะครับต่อมาข้อที่5นะครับ The Movie นะครับ The Movie เนี่ย เป็นหนังโรงของญี่ปุ่นอันนี้ผมไม่แน่ใจในข้อมูลแบบ 100% นะแต่เหมือนของที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นหนังโรงเข้าภาพยนตร์นะครับส่วนฝั่งของไทยเนี่ยน่าจะเป็น The Movie ที่ดูได้ในสตรีมมิ่ง นะครับไม่แน่ใจว่าน่าจะ Netflix นะที่เป็นสตรีมมิ่งหรืออาจจะเป็นช่องทางอื่นๆฉะนั้นเนี่ยมี The Movie ก็คือประมาณนี้นะครับเป็นหนังโรงของญี่ปุ่นนะของไทยน่าจะเป็นแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งนะครับ ต่อมาข้อที่6นะครับ เวทมนต์เวทมนต์เวทมนต์คือเรื่องนี้เนื้อหาอะไรก็ มีเวทมนต์เข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างจะเยอะหลากหลายผมไม่ขยายความเพิ่มนะเดี๋ยวรู้ครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะง่ายคือเรื่องนี้คือแบบอะไรอะไรก็ค่อนข้างจะมีความเกี่ยวข้องกับเวทมนต์ไปซะเยอะเลยนะครับ ต่อมาสุดท้ายนะครับคือตรงนี้เนี่ยโอ้โหตีความกันเละเทะจริงๆนะคือด้วยความที่ว่าคำใบ้เนี่ยเอาจริงๆผมก็เข้าใจไม่ผิดเพราะว่าตอนที่ผมเองเห็นคำใบ้ผมก็ตกใจนะครับเขาใช้คำว่าต่อจากนี้จะไม่มีคู่เทพอีกต่อไป ครับคือหมายถึงเนื้อหาของอนิเมะเรื่องนี้เลยเฉพาะเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยโคลาโบต่อไปจะไม่มีคู่เทพแล้วเก่งจะเก่งเท่ากันหมดกากจะกากเท่ากันหมดไม่เกี่ยวอันนี้คือเขาหมายความว่า เนื้อหาของอนิเมะเรื่องนี้เนี่ย อ๋อผมไม่เคยดูนะเอาตรงๆนะผมไม่เคยดูผมก็เลยไม่รู้ว่า คือยังไงน่าจะเหมือนประมาณว่า ตัวเด่นน่ะน่าจะพอกันหมดเลยเรียกได้ว่าความเด่นเท่ากันหมดผมไม่รู้ว่าเรื่องนี้มีพระเอกนางเอกไหมนะไม่รู้นะนะครับหรือไม่มีพระเอกมีแต่นางเอกไหมไม่รู้แต่เขาบอกว่าเหมือนมันน่าจะมีความโดดเด่นที่เท่ากันหมดเลยเขาก็เลยใช้คำว่าต่อจากนี้จะไม่มีคู่เทพอีกต่อไปก็คือ ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ไม่รู้ข้อมูลเชิงลึก9ดาวนี้ยังมีแน่นอนยังไงก็มีแน่นอนนะ9ดาวคือมีคนบอกว่าโหยพี่แบบนี้มันจะไม่มี9ดาวไหมหรือจะเป็น9ดาวทุกตัวไหมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันต้องรอดูไอ้คำว่ามี9ดาวทุกตัวไหมก็ไม่แน่นะไม่แน่อาจจะเป็นไปได้อยู่เหมือนกันแต่คิดว่าไม่น่าจะขนาดนั้นคิดว่าน่าจะมี9ดาวแค่2ตัวตามปกติอ่ะตรงนี้ผมยังไม่รู้รายละเอียดนะนะครับต้องไปรอดูพร้อมกันแต่เป็นว่าคำว่าต่อจากนี้จะไม่มีคู่เทพต่อไปเนี่ยเขาหมายถึงเนื้อหาของอนิเมะเรื่องนี้ ซึ่งน่าจะหมายความว่าไม่ได้มีตัวเด่นเป็นพิเศษส่วนที่จะแบบว่าเฮ้ยมี9ดาวกี่ตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยวต้องไปรอดู พร้อมกันนะ <laughs> ต้องรอดูพร้อมกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าตอนนี้คือยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมที่เกี่ยวกับ skill ของ Ranger ความสามารถนะครับส่วนเรื่องธาตุนี้เราเดาไว้นะครับว่าธาตุนี้น่าจะมีธาตุน้ำส่วนเดือนหน้าเนี่ย ผมไม่แน่ใจแล้วนะ ว่าแบบว่าเฮ้ยมันจะมีธาตุน้ำไหมตัวเด่นนะจะว่าตัวเด่นในเกมนะครับตัวเด่นที่เอามาทำเป็นคู่เทพ <laughs> อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะไม่มีธาตุน้ำไหมเพราะว่าเล่าให้ฟังแล้วว่ามีโอกาสที่เดือนหน้าธันวาคมเนี่ยจะไม่มี PVP หมุนเวียนก็เลยไม่รู้ว่าจะมีธาตุน้ำไหมตรงนี้ผมยังไม่ฟันธงนะเพราะว่าตรงนี้ข้อมูลยังค่อนข้างจะ ยังไม่ได้อย่างชัดเจนจากผู้พัฒนานะว่า PVP หมุนเวียนธันวาอาจจะไม่มีอาจจะพักไปก่อนอะไรประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเรื่องของธาตุเรื่องของสายไม่รู้ครับไปลุ้นกันพร้อมกันนะครับคำใบ้เพิ่มเติมนะครับเรื่องนี้ มีมากกว่า2ซีซั่น บอกเลยมีมากกว่า2ซีซั่นครับแล้วก็มีค่อนข้างจะหลายตอนอยู่เหมือนกันนะเรื่องนี้นะครับ ส่วนเรื่องของความดังเน้นย้ำอีกครั้งเรื่องของความดังเนี่ยมันแล้วแต่มุมมองนะเอาตรงๆนะเพราะว่าทุกรอบที่ทำคำใบ้โคลาโบเนี่ยจะต้องมีเด็กๆเถียงเข้ามาโหพี่เรื่องนี้ดังมากพี่บอกไม่ดังพี่บอกดังเฉพาะกลุ่มเรื่องนี้ดังมากมันแล้วแต่คนจริงๆแล้วแต่มุมมองจริงเพราะว่า เวลาผมหาข้อมูลเวลาผม research เนี่ยผมจะไป research ตามในอินเทอร์เน็ตเลยนะว่าภาพรวมเนี่ยเรื่องของเรตติ้งฝั่งนู้นฝั่งนี้ฝั่งนั้นเนี่ยเป็นยังไงหรือเราจะถามกับคนที่แบบว่าเขาดูอนิเมะ นะครับสำหรับเรื่องนี้เนี่ยความดังแล้วแต่มุมมองจริงบางคนอาจจะมองว่าเป็นดังเฉพาะกลุ่มบางคนอาจจะบอกว่าดังมากนะครับอย่างในเกม Ranger ผมเชื่อว่าจะต้องมีคนบอกว่าดังมาก นะครับอันนี้ผมไม่ตีความนะเพราะว่ามัน มีคำที่เขาใช้เหมือนกันนะว่าเรื่องนี้เอาจริงเรื่องนี้อาจจะแบบไม่ได้ดูมีอะไรโดดเด่นมากเป็นพิเศษบางคนเขาก็เลยมองว่าเรื่องนี้ค่อนข้างจะดูเฉยๆแต่บางคนอย่างที่บอกบางคนแต่ผมเพิ่งไปดูแบบนะผมว่ามันสนุกนะผมว่าภาพสวยมีความสนุกอยู่ ฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็เลยแอบหวังอยู่เหมือนกันว่าเพื่อนๆน่าจะชอบเพราะว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีคนอยากเห็นในคอมเมนต์นะทุกรอบโคลาโบนะว่าอยากให้มีเรื่องนี้ เรียกได้ว่าในเกม Ranger นะก็มี FC ในเรื่องนี้อยู่แสดงว่าเรื่องนี้คนที่ชอบก็น่าจะเยอะอยู่นะในเกม Ranger นะครับฉะนั้นเนี่ยเรื่องมุมมองของความดังก็แล้วแต่มุมมองนะ เอาส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมก็มองว่า ดังเฉพาะกลุ่มใช้คำนี้แล้วดังเฉพาะกลุ่มครับเพราะว่า คนที่เป็นสายอนิเมะเนี่ยเรื่องเนี้ยชื่อต้องเคยได้ยินผมเหมือนกันชื่อเคยได้ยินแต่ไม่เคยดูนะครับซึ่งผมเนี่ยเอาไปถามกลุ่มอนิเมะบางคนเขาก็บอกดังนะบางคนบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้ดังอยู่เหมือนกันบางคนก็เฉยๆนะครับหรือผมไม่ถามทีมงานทีมงานก็บางคนก็บอกว่าเคยได้ยินแต่ชื่อไม่เคยดูบางคนผมลองถามว่าลองให้คำนิยามว่า มันดังประมาณไหนเงียบไปประมาณ30วิอ่ะก็คือตีความยากอยู่เหมือนกันเรื่องนี้นะครับแต่ว่า เมื่อผมไปดูภาพรวมๆนะภาพรวมๆอยู่เหมือนกันเนี่ยทางฝั่งญี่ปุ่นดังนะครับทางฝั่งญี่ปุ่นดังอยู่เหมือนกันแต่ส่วนฝั่งไทยก็อย่างที่บอกบางคนก็เฉยๆบางคนก็บอกว่าดังแต่เอาเป็นว่าเรื่องนี้น่าจะโดนใจสำหรับ FC Line Ranger นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่มีคนชอบเยอะนะครับแล้วก็พอไปดูภาพรวมเนี่ยเขาบอกว่าก็โอเคอยู่เหมือนกันนะเรื่องนี้สุดท้ายเหลือแค่ความเก่ง นั่นแหละที่ผมอยากให้มันเก่งจะได้แบบว่าเฮ้ยดราม่าจะได้เงียบๆหน่อยช่วงนี้คือเกมแบบดราม่าค่อนข้างจะเยอะคือเหมือนแบบพอมีกิจกรรมแจกก็จะเงียบไปแป๊บนึงนะครับเสร็จแล้วปุ๊บก็กลับมาดราม่าต่อนะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเรื่องนี้น่าจะโดนใจหลายคนอยู่เหมือนกันที่เหลือก็อย่างที่บอกครับว่าเป็นเรื่องของความเก่งว่าเฮ้ยมันจะเก่งแค่ไหนเพราะเป็นโคลาโบสุดท้ายของปีนี้แล้วนะนะปีหน้าก็ว่ากันใหม่ครับคือกุมภาก็น่าจะยังเจ๋งอยู่นะครับคือเรื่องนี้ผมว่าเอาจริงๆก็ถือว่าก็น่าจะเจ๋งอยู่นะไม่ได้ถึงขั้นแบบเห็นแล้วแบบไม่ว้าวอ่ะ นะครับก็ถือว่าเรื่องนี้หลายคนก็น่าจะว้าวได้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะว่ามันไม่มีทางที่จะเอาใจได้หมดทุกคนนะครับอย่างแบบ คนชนเทพ2มาก็ตีกันตลอดครับไททัน Final Season มาก็ตีกันตลอดมันก็ต้องมีนะคนที่แบบทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบครับบางคนก็เป็น hater เกลียดไปหมดทุกเรื่องก็มีอยู่เหมือนกันฉะนั้นก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะส่วนใครที่ไม่อยากจะทายและไม่อยากจะลุ้นครับ spoil ทางการเน้นย้ำอีกครั้งครับก็จะมาวันอาทิตย์นี้ตอน 10 โมงเช้าทุกๆช่องทางนะทั้ง ไลน์ทางการครับทั้งเพจ Facebook Line Ranger ทางการนะครับก็น่าจะมี spoil มาแต่ว่าไม่รู้ว่า spoil จะมาในรูปแบบไหนเดาว่าน่าจะเป็นรูปภาพ ซึ่งจะทำให้ทายถูกได้เลยไหมผมว่าน่าจะไม่ แต่ผมว่าคนน่าจะทายถูกได้บ้างใช้คำว่าทายถูกได้บ้างนะ จากคำใบ้นะครับโอเควันนี้นะครับคำใบ้และเบาะแสโคโรโบครั้งที่3ก็ประมาณนี้ลองคอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะครับว่า คิดว่าเป็นเรื่องอะไรกันนะครับ แล้วก็บอกด้วยนะว่า ถ้าสมมุติเป็นเรื่องนี้สมมุติว่าเป็นจ๊ะทิงจาแล้วก็บอกว่าชอบเรื่องนี้มากขนาดไหนคิดว่าเรื่องนี้ดังขนาดไหนเอาเป็นว่าพิมพ์เรื่องไหนก็ได้นะ สมมุติคนคิดว่าโคโนซึบะ ก็บอกว่าชอบเรื่องนี้มากเรื่องนี้ดังประมาณนี้หรือแบบดราก้อนบอลดังประมาณนี้ผมจะได้รู้ด้วยว่ามุมมองของคนดูเนี่ยเรื่องนี้คือดังขนาดไหนนะครับโอเคก็ทิ้งท้ายกันด้วยร้านซื้อขายดีเกมเรนเจอร์นะครับทาโร่เรนเจอร์อยากได้ ID ตึงๆต้องนึกถึงทาโร่เรนเจอร์นะใครไม่มี ID เล่นครับไปหาดูที่เพจได้เลยครับโฮระโบที่มาไม่ทันที่เราชอบนะที่ยังโหดอยู่นะแสงมืดตึงๆเกียร์โดนแน่นอนครับ ID สะอาดแกะกล่องใช้งานได้เลยครับหรือต้องการขาย ID สวยผูกลายแล้วก็ราคาร้อนนะก็ทักแชทไปที่เพจได้เลยครับกดถูกใจกดติดตามด้วยครับมีกิจกรรมดีๆอยู่เรื่อยๆที่เพจทาโร่เรนเจอร์นะเดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ครับทาโร่เรนเจอร์อยากได้ ID ตึงๆต้องนึกถึงทาโร่เรนเจอร์นะครับทักแชทเพจแล้วเงียบนะก็ add ไลน์ไปหนึ่งช่องทางครับทาโร่เรนเจอร์99ไปหาดู ID ได้เลยนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ